สวัสดีครับ กลับมาพบกับร้าน HelloQQ Review กันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะนำเสนอ product ที่มากด้วยความสามารถแต่ราคาย่อมเยา Smart Watch D ยี่สิบ ครับ เรามาดูที่ตัวกล่องกันก่อนนะครับ กล่องจะสกรีนตัวรูปนาฬิกานะครับ D ยี่สิบ นะครับ แล้วก็มีคุณสมบัติคร่าวๆนะครับ เช่นการวัด heart rate นะครับ แคลอรี่ การนับก้าวนะครับ step การเดินนะครับ ระยะทางนะครับ แล้วก็บอกมีเรื่องการแจ้งเตือนเข้ามาด้วยนะครับ ด้านหลังจะบอกคุณสมบัติต่างๆของตัวนาฬิกานะครับ วิธีการแกะนะครับ เราให้เราแกะทางด้านบนหรือด้านล่างก็ได้นะครับ เปิดออกมานะครับ อาจจะยากนิดนึงนะครับ ล่างมานะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับ แล้วก็มีตัวเรือน D ยี่สิบ นะครับ พร้อมสายนะครับ ก่อนจะไปที่ตัวการใส่สายนะครับ เรามาดูวิธีการชาร์จกันก่อนนะครับ ขั้นแรกให้แกะออกมาก่อนนะครับ แล้วเราดูแกะก็เราก็ดันด้านล่างนะครับ ดึงออกมาครับ ช้าๆนะครับ เราจะเห็นว่าส่วนชาร์จนะครับ จะมีทองแดงอยู่ด้านบนนะครับ เป็นสองแถบนะครับ เวลาเราชาร์จนะครับ ให้ชาร์จกับ ยู เอส บี นะครับ วิธีการสังเกตนะครับ ยู เอส บี นะครับ จะมีสองด้านนะครับ ด้านที่เป็นด้านกว้างกับด้านที่เป็นด้านแคบนะครับ ให้เราเอาตัวที่เป็นทองแดงนะครับ เสียบเข้าไปที่ด้านกว้างของตัว ยู เอส บี นะครับ อย่างนี้นะครับ คือการชาร์จที่ถูกต้องนะครับ หลังจากชาร์จนะครับ ก็จะมีตัวสัญลักษณ์ที่เป็นรูประดับของไฟไฟชาร์จนะครับ ขึ้นที่นาฬิกาที่ตัวเรือนนะครับ บางคนชาร์จเข้าด้านนี้ไม่มีไฟนะครับ ต้องให้เป็นด้านที่เป็นทองแดง แล้วก็เสียบด้านกว้างของ ยู เอส บี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือ ยู เอส บี ก็สามารถชาร์จได้ครับผม มาดูวิธีการใส่สายนะครับ การใส่สายให้ใส่สายด้านบนนะครับ เข้าที่ตัวที่เป็นทองแดงนะครับ ส่วนชาร์จนะครับ แล้วก็ด้านสั้นนะครับ ให้ตัวตัวหมุดนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับ แรกใส่ด้านบนด้านนี้นะครับ แล้วก็ใส่ด้านล่างให้หมุดอยู่ด้านบนนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้ครับ หลังจากใส่แล้วนะครับ ลอง test โดยการสอดสายเข้าไปที่ช่องระหว่างสายนะครับ เข้ามาทางด้านล่างนะครับ แล้วก็ใส่หมุดนะครับ ติดเข้าไป เท่านี้ครับ ก็สามารถเป็นตัวเรือนเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูที่ตัวเรือนกันก่อนเลยนะครับ ตัวเรือนจะเป็น พี วี ซี ค่อนข้างดีนะครับ มีสายมีเงาที่เป็นค่อนข้าง metallic หน่อยๆนะครับ แล้วก็เป็น heart rate ด้านหลังนะครับ แล้วก็มีสกรีนที่เป็นภาษาอังกฤษอยู่ด้านหลังรอบๆตัว heart rate นะครับ สายเป็นสายซิลิโคนนะครับ ค่อนข้างโอเคด้วยราคานี้นะครับ ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียว และตัวรูปแบบของตัวนาฬิกามีทั้งหมด สาม แบบนะครับ ก็คือสีดำนะครับ สีชมพูนะครับ หน้า rose gold นะครับ แล้วก็สีเงินครับผม นะครับ มีหน้าเงินหน้าเงินสายดำ rose gold สายชมพู แล้วก็สีดำล้วนนะครับ แล้วแต่ใครชอบแบบไหนเลยแต่ตัวที่ present จะเป็นตัวสีดำล้วนนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูที่ฟังก์ชันของตัวเรือนเรามาเชื่อมต่อนะครับ กับตัวนาฬิกาก่อนนะครับ ให้ดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า Fit Pro ขึ้นมานะครับ จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ให้เราเปิดแอปพลิเคชัน แล้วก็เปิดบลูทูธให้เรียบร้อยนะครับ เริ่มต้นมาก็ยอมรับการใช้งานนะครับ แล้วก็ยอมรับเปิดการอนุญาตให้เข้าสู่เครื่องของเรานะครับ ตามตามที่แอปพลิเคชันแจ้งเตือนมานะครับ ก็เปิดทุกอันนะครับครับ กด next ไปครับ แล้วก็ให้เข้าเข้าสู่ระบบนะครับ อันนี้เราจะอาจจะเข้าด้วย Facebook ของเราก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เรา อันนี้ก็เขาก็จะถามสิทธิ์ต่างๆนะครับ เราก็ให้กดเปิดการอนุญาตการแจ้งเตือนนะครับ ให้เลือกแอปที่แอป Fit Pro นะครับ แล้วก็เลือกอนุญาตครับ แล้วกด back กลับไปนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวแอปนะครับ วิธีการเชื่อมต่อนะครับ ให้เราไปที่ตัวอุปกรณ์นะครับ การตั้งค่าครับ แล้วก็เลือกอุปกรณ์นะครับ โดยกดที่ตัวแถบที่สองตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้มีการเชื่อมต่อไว้แล้วครับ เดี๋ยวผมลอง เพื่อจะให้ตัวแอปพลิเคชันสามารถใช้งาน ตัวโทรศัพท์และแอปพลิเคการเข้าถึงโทรศัพท์เราได้นะครับแจ้งเตือน เอส เอ็ม เอส นะครับ อนุญาตครับ ครับ ครับ แล้วก็จะมีของ Facebook นะครับ ไลน์นี่ก็เป็นเส้นเลยนะครับ เพราะว่าเขาแปลมาตรงๆเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับว่า เมื่อเราเซตแล้วซิงค์เรียบร้อยกับตัวเรือนนาฬิกาแล้วถ้ามีการเรียกเข้าเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองโทรเข้านะครับ โทรเข้าเครื่องที่เราตั้งค่าไว้ อ่า จะเห็นว่ามีหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ขึ้นแจ้งเตือนขึ้นที่ ตัวเรือนของ D20 นะครับผม แล้วก็สั่นด้วยนะครับผม ครับ แล้วก็นี่เป็นฟังก์ชันคร่าวๆนะครับสำหรับการรีวิวของตัว Smartwatch D20 ตัวนี้นะครับ ราคานะครับหลักร้อยต้นๆเท่านั้นเองครับ ใครสนใจนะครับสามารถเข้าไปสั่งซื้อหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ร้าน HelloQQ Shop นะครับ มีทั้ง Shopee Lazada Facebook นะครับ หรือเว็บไซต์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็คงจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ และพบกันใหม่คราวหน้าครับกับร้าน HelloQQ Shop ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับสุดท้ายนี้ฝากกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับร้าน HelloQQ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ